สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีเกมสนุกๆ มาให้เด็กๆได้เล่นกันอีกแล้ว เกมของคุณครูมีชื่อว่า เกมเติมคำศัพท์ให้สมบูรณ์ เด็กๆพร้อมเล่นเกมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ถังใบเล็กนะคะ ภาษาอังกฤษ เด็กๆลองนึกสิคะว่าถังใบเล็ก ภาษาอังกฤษมีตัวอักษรอะไรบ้าง คุณครูให้เวลา 5 วินาทีนะคะ ถูกต้องค่ะ ตัวที่หายไปก็คือตัว K เขอะนะคะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ เตียงนอน ภาษาอังกฤษ ตัวไหนหายไปคะ จับเวลาค่ะ ถูกต้องนะคะ ตัวที่หายไปก็คือตัว D เดอะค่ะ ต่อไป สัตว์เลี้ยงนะคะ เด็กๆลองดูสิคะว่าตัวอะไรหายไป จับเวลาแล้วนะคะ ถูกต้องค่ะ ตัวที่หายไปก็คือตัว E A นะคะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ เด็กขอ คำว่าขอ ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรเอ่ย แล้วตัวอะไรหายไป จับเวลาแล้วนะคะ ถูกต้องค่ะ ตัว B เบอะคือตัวที่หายไปนะคะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ เป็นรูปคนแต่งงานใช่ไหมคะเด็กๆ แต่งงาน ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรนะคะ แล้วตัวอะไรที่หายไป จับเวลาค่ะ เก่งมากๆค่ะ ตัวที่หายไปก็คือตัว W นะคะ ไปดูข้อต่อไปกันเลย เอ๊ะ รูปอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ รูปแม่ไก่ แม่ไก่ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรเอ่ย แล้วตัวอะไรหายไป จับเวลาแล้วนะคะ ถูกต้องค่ะ ตัวที่หายไปก็คือตัว N นะคะ เราไปดูข้อต่อไปกันดีกว่าค่ะ เป็นภาพตาข่าย เด็กๆลองคิดสิคะว่า ตาข่ายภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร แล้วมีตัวอักษรใดบ้าง และตัวอะไรที่หายไป จับเวลาเลยนะคะ สุดยอด ตัวที่หายไปก็คือตัว E A นั่นเอง ข้อต่อไปกันเลยค่ะ เป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปขานะคะ ขาภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะคะ ตัวอะไรหายไปเอ่ย ถูกต้องค่ะ ตัว L หายไปใช่ไหมคะ เด็กๆลองสะกดคำว่าขาให้คุณครูฟังสิคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ข้อต่อไป สีแดง หัวใจมีสีแดง สีแดงภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรเอ่ย มีใครตอบได้บ้างคะ แล้วตัวอะไรมันหายไป ช่วยคุณครูหาเลยค่ะ ถูกต้องนะคะ ตัวที่หายไปก็คือตัว D นะคะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลย เป็นรูปผู้หญิงเปียกฝนใช่ไหมคะ คำว่าเปียก ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรนะ แล้วตัวอะไรที่หายไปจากเพื่อน เด็กๆลองหาเลยค่ะ ถูกต้องนะคะ ตัวที่หายไปก็คือตัว W ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เราได้ลองเล่นเกมแล้ว เด็กๆชอบไหมคะ ถ้าเด็กๆชอบ เดี๋ยวครั้งหน้าคุณครูจะกลับมากับเกมใหม่ๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย